ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเววะเม ผมจตุรงค์มกเจ้าครับ หรือจตุรงค์พลบุญครับ ก็ได้ทำภาพยนตร์เรื่องโกยเถอะโยมนะครับ มันเป็นหนังตลกแต่ว่ามีผีกับ พระมาปน เรื่องของที่ชาวบ้านเดือดร้อนแล้วมาเล่าให้หลวงพ่อฟัง มีเรื่องอะไรกันแล้วโยม มันชักจะหนักข้อขึ้นทุกวันแล้วนะเนี่ย
ร้องเพลงอะไร
โยมว่าอาตมาฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย อ่ะว่าแต่เรื่องของเองอะเป็นยังไงบ้าง
ฉันก็โดนมาเหมือนกันจ้ะ
ถ้าโดนมาเหมือนกันก็ไม่ต้องเล่า เอาคนที่โดนไม่เหมือนอะเล่า
โอ้โห
สวัสดีครับ ผมน้องพีมกจกนะครับ น้องพีรับบทเป็นผีเด็กครับ
ว่ามันชักจะไปกันใหญ่แล้วนะเว้ย
ก็นั่นน่ะสิ
กูว่าแบบนี้ดีกว่า
คือเรื่องของเรื่องนะครับ ผมเป็นผีเด็กใช่ไหมครับอะไรผมเหงาอะครับ ผมก็เลยเล่ร่อนหลอกชาวบ้านนะครับ แกล้งไปแกล้งมาชาวบ้านเขาก็ทนไม่ไหว จนต้องประชุมเรียกหลวงพ่อมาช่วยปราบ
คืนนี้ไปเจอกันที่หลังวัด
แล้วหลวงพ่อไม่กลัวเหรอครับ
ก็ถ้ามันไม่ไหวจริง ๆ แล้วก็ โกยเถอะโยม
โอ้ผมว่าสบาย
พร้อมนะพี่หนึ่งสองสาม
บอกแล้วว่าเจ็บหัว
เจ็บไหมเจ็บไหม
เจ็บ
ขึ้นจริงๆไม่เจ็บหรอก
สวัสดีครับหนูโกติรามบอยนะครับ ก็ ในเรื่องโกยเถอะโยมเนี่ยก็รับบทเป็นกบนะครับ ซึ่งเป็นเด็กวัด ที่ค่อนข้างกระล่อนนะครับ แล้วก็ อยู่กับหลวงพ่อมานานจะมีเพื่อนอีกคนชื่อว่าไอ้หลัง
หลวงพ่อกำลังทำอะไรอยู่ครับ
จะจำวัด
บวชตั้ง11 พรรษาจนเป็นเจ้าอาวาสแล้วยังจำไม่ได้เหรอวัดเนี่ย ในเรื่องเนี่ยเด็กวัด <coughs> จะต้องกินกันแล้วก็มีเหตุการณ์ที่แมวกระโดดลงมา คือไข่เนี่ยเราเอาเข้าปากแล้วพอเคี้ยวปุ๊บพอ take สองมันหลาย take อะครับเล่นกับเด็กๆอะก็6-7 take ก็ไข่6-7 ใบครับ
แล้วกินเราก็ต้องมันก็ต้องกลืนจริงเพราะว่าเวลาไข่เนี่ยเวลาเคี้ยวก็เวลาคายเนี่ยมันหาที่คายยากแล้วคนจะรังเกียจเดียดฉัน เพราะว่ามันกินเข้าไปเยอะแล้วไงสปิริตนักแสดงเขาก็มีเขาก็ทนได้แล้วก็ตบมือให้ เก่งมากก็
สวัสดีครับจิ้มชวนชื่นครับเล่นเป็นนชูในเรื่องโกยเถอะโยมครับนชูนี่เป็นภารโรงในหมู่บ้านนี้เองครับ
มีอะไรตึง
มีเรื่องดีๆจากครูใหญ่มาบอก
เรื่องอะไรวะ
5 บาท
อ่ะ
ครูใหญ่บอกว่า ให้ไปฝากขยะหลังโรงเรียน
ก็เจอเหตุการณ์เจอผีเด็กเล่นงานเหมือนกันครับนชูกลับบ้านฮะกลับบ้านแล้วก็ มีอาการของผีเด็กมาเล่นงานมาหาถึงตัวเลยฮะนชูนี่เจอกระโดดเข้าใส่เลยครับแบบล้มทั้งยืนอาการล้มทั้งยืนล้มไปพร้อมกับผีเด็กอะ
แต่จริงมันจะเสียสิวะ มาเห็นตัวเลย
ค่อมชวนชื่นครับรับบทเป็นเด็กเสิร์ฟมันมีอยู่ซีนหนึ่ง ฉากนี้จะเป็นฉากที่สนุกมากและเป็นฉากที่ผมเจ็บปวดมาก
ร้านมึงอ่ะมีอะไรน่าแดกมั่ง
ก็น่าทานทุกอย่างแหละครับ
พูดเพราะเหรอพูดเพราะเหรอมึงไม่ต้องมาพูดเพราะกับกูนะ กูถามว่าร้านมึงมีอะไรน่าแดกบ้าง
แล้วมึงจะแดกอะไรล่ะ
พูดแดกเหรอพูดแดกเหรอ
เพราะฉากนั้นโดนตบหัวไปประมาณเกือบ40 ที
พิมพ์ชนกพลบูรณ์ค่ะชื่อเล่นก็เฟิร์นในเรื่องชื่อกิ๊กค่ะเป็น ลูกบ้านขายของชำไม่ขายของชำอยู่ในหมู่บ้านที่ก็หมู่บ้านที่เจอผีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กิ๊กชอบร้องเพลงเหมือนกันเหรอชอบร้องแนวไหนอะ ไหนร้องให้อาฟังหน่อยดิ
ไวยพจน์เพชรสุพรรณนะคะ เมื่อถึงเดือนเมษา หนุ่มบ้านนานั่งฝัน คอยคนรักคอยคนรักจากกัน สิ้นสงกรานต์น้องก็พันลืม
สวัสดีครับ ชื่อจามอนตันทศิริวงศ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อเจมี่ครับ รับบทเป็นชื่อหลังครับ character ก็จะเป็นแบบว่ากวนๆ ปากจะค่อนข้างจะสุนัขนิดนึงครับ แล้วก็ชอบแซวคนนู้นคนนี้ภายในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะมีคู่หูคนหนึ่งครับที่จะร่วมแซวร่วมกวนกันตลอด ป่วนปัญหากันตลอดในหมู่บ้านก็คือจะเป็นพี่โกติครับ ก็จะอยู่ด้วยกันตลอด2คนเป็นเด็กวัด
ชื่ออาจเหรอ นามสกุลอะไรจ๊ะ
ถั่วดำ จะถ้วยไม่เตี้ย
หัวเราะ มาก
ก็ความสัมพันธ์จริงๆก็คือตัวที่ผมรับบทเนี่ยชื่อหลังเนี่ยเขาจะไปแอบชอบกิ๊กซึ่งกิ๊กเนี่ยแม่เขาจะค่อนข้างที่จะดุ
ทานข้าวยังจ๋า
ยังวะ
ได้ข่าวว่ากิ๊กชอบร้องเพลงอะจ๊ะ ร้องให้ฟังหน่อยได้ไหมจ๊ะ
นิ่งนอง นิ่งนอง นวลน้องนั้นมาเมื่อไร
กิ๊กร้องเพลงได้ เลวมากเลยนะจ๊ะ
ทั้งคู่ก็เล่นกัน ได้น่ารัก เฟิร์นเขาก็เล่นเก่งเพราะว่าเขาเป็นลูกผมส่วนจิมมี่เขาก็เป็นนักแสดงที่มีความสามารถเขาก็น่ารักเขาก็เหมาะกันในเรื่องนั้นในเรื่องเหมาะกันแต่ถ้าเกิดนอกเรื่องก็เฟิร์นยังมีแฟนไม่ได้เพราะว่าพ่อมันห่วง อย่า